สวัสดีท่านผู้ชมช่อง World Comments for Thai ทุกท่านนะครับสำหรับการแข่งขัน วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ทีมชายนะครับระหว่างทีมชาติญี่ปุ่น ดีกรีอันดับ เจ็ด ของโลก ที่ชนะติดต่อกันแบบไร้พ่ายมา ห้า นัดรวด ครั้งนี้นะครับได้โคจรมาพบกับทีมคิวบา ทีมอันดับที่ สิบสาม ของโลกนะครับ และการแข่งขันนั้นก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ด้วยชัยชนะของทีมญี่ปุ่น ที่ชนะได้อย่างขาดลอย สาม เซตรวด หลังจากเกมนี้แล้วนะครับ ผู้ชมชาวบราซิลและชาวต่างชาติจะว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ เราไปรับชมกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นของชาวบราซิลท่านแรกนะครับ ได้เข้ามากล่าวถึงการพัฒนาไปของวงการวอลเลย์บอลญี่ปุ่นว่า ญี่ปุ่นพัฒนาไปมากในวงการวอลเลย์บอลทั้งชายและหญิงยินดีด้วย แต่ก็มีคนเข้ามาแย้งเล็กๆนะครับ ว่าวอลเลย์บอลหญิงของญี่ปุ่นใน วี เอ็น แอล นี้ไม่ค่อยดี ส่วนความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ความคิดเห็นที่สองนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า ญี่ปุ่นเล่นสวยมาก เป็นการเล่นวอลเลย์บอลที่สวยที่สุดในปัจจุบัน ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวอย่างภาคภูมิใจกับทีมวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นนะครับว่า ภูมิใจกับญี่ปุ่นด้วยการชนะรวดที่น่าทึ่งนี้ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ได้เข้ามาให้ทัศนะหลังชมเกมนี้จบว่า สิ่งที่คิวบายังขาดก็คือโค้ชที่ดีและเซตเตอร์ที่ดี ทีมโดยรวมดี แต่ด้วยความเคารพต่อคิวบาและโค้ช พวกเขาต้องการโค้ชที่มีคุณภาพมากกว่านี้ และญี่ปุ่นก็ได้รับการแสดงความยินดีที่ดีขึ้น ญี่ปุ่นมีการแข่งขันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมนะครับว่าคิวบานั้นตัวลิเบโรเองก็ไม่ดีอีกด้วย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคนที่สามนะครับที่เข้ามาเสริมสิ่งที่ที่คิวบายังขาดอีกว่า ตัวป้องกันก็ทำได้ไม่ดี แอดว่าสรุปแย่ทั้งทีมใช่ไหมเนี่ยสำหรับความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ ที่มีต่อตัวนักกีฬาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นตัวสำคัญนะครับ อย่างนิชิดะนะครับ โดยเข้ามากล่าวว่า อย่างน้อยดูเหมือนว่าคิวบาสามารถสกัดนิชิดะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นได้ตามต้องการ แต่ทีมญี่ปุ่นที่เหลือยังคงมุ่งเน้นและจัดระเบียบ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งแอดมินนะครับก็เห็นตามนั้นนะครับ นิชิดะเนี่ยเจ้าหนุ่มผมทองที่กระโดดได้สูงอย่างเหลือเชื่อนะครับ แล้วก็ตบได้โคตรรุนแรงนะครับ วันนี้เนี่ยโดน monster block เข้าไปหลายลูกนะครับ จนแทบจะหมดฤทธิ์เลยนะครับ ต่างจากตอนที่แข่งกับแคนาดานัดที่แล้วลิบลับเลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่มีเจ้าหนุ่มแรนนะครับเบอร์ สิบสอง นะครับที่เข้ามาช่วยอุดช่องว่างนั้นไปได้นะครับ ส่วนความคิดเห็นของชาวต่างชาติรองสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวอย่างติดตลกว่า ญี่ปุ่นของฉัน ทุบคิวบาของฉัน สงสัยผู้ชมท่านนี้นะครับ จะชอบทั้งสองทีมนั่นแหละครับ ก็เลยไม่รู้จะเชียร์ใครดีนะครับ แล้วก็สำหรับความคิดเห็นสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวปิดท้ายไว้ว่า หากคิวบาพัฒนาขึ้นในแนวรับ ในไม่ช้านี้ พวกเขาก็จะกลับมาเป็นที่หนึ่งที่ดีที่สุดในโลกเหมือนเมื่อหลายปีก่อน ครับ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนนะครับ จากแฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิล และชาวต่างชาติที่ใช้ภาษาโปรตุเกสในการสื่อสารนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเองก็มาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะครับ นอกจากการชนะ หก นัดรวดแล้ว ขณะที่แอดกำลังทำคลิปนี้อยู่นะครับ ก็มีข่าวว่าญี่ปุ่นทีมชายทีมนี้ ได้ทุบทีมชายบราซิลที่มีดีกรีเป็นอันดับสองของโลกไปอย่างดุเดือด สามต่อสอง เซตอีกด้วยนะครับ โดยเซตสุดท้ายก็ยังต้องดิวส์กันไปหลายแต้มนะครับ สงสัยว่าจะไม่พ้นการยกย่องจากผู้ชมชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่ว่าทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้นะครับ เป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ทีมชาติญี่ปุ่นจริงๆแล้วล่ะนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทีมจากเอเชียอย่างญี่ปุ่นนะครับ จะสามารถคว้าแชมป์ วี เอ็น แอล ปีนี้ไปครองได้สำเร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ และสวัสดีครับ